ดีค่ะทุกคน แฟนของหนูบอกว่าหนูอ่ะอ้วนไม่เท่าแอมนะ เดี๋ยวนายจะให้ทุกคนดูเลยนะคะว่า หุ่นของไนท์อ่ะ ตัวของไนท์อ่ะ มันเป็นยังไงบ้างจะให้ดูทั้งเนี่ยจะหมุนตัวให้ทุกคนดูเลยนะว่า มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ ตอนนี้ก็ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูกัน เนี่ยทุกคนเห็นไหมใครเห็นบ้างเนี่ย คิดดูดิ ทั้งตัวทั้งอะไรอะทุกคนแล้วดูพุงดิเห็นไหมเนี่ย พุงอะมันเริ่มยื่นแล้วอะมี คนถามแล้วว่า ท้องหรือเปล่าท้องได้กี่เดือนแล้วไหนตอบไม่ถูกเลยนะ เนี่ยอันนี้จะให้ดูเห็นไหมใครเห็นบ้างเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าหุ่นมันเป็นยังไงนี่ เห็นไหมใครเห็นบ้างอ่ะเดี๋ยวเปิดตัวเห็นไหม เนี่ยดูดิใครเห็นบ้าง เหมือนคนท้องอะทุกคนคิดดูดิ ขนาดไหนอะก็ดูขาดิอะดูขาดูอะไรเนี่ยเหมือนคนแบบ คืออะเดี๋ยวจะให้ดูแขนอะ แขนข้อมือมันจะเล็กๆเอ้ยข้อมือมันจะขยายเนี่ยเห็นไหมใครเห็นบ้าง เนี่ย เห็นไหม เนี่ยทุกคนเห็นปะเนี่ยข้อมือมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วดูดิแล้วดูมือดิ เนี่ย ข้อมือจะเป็นประมาณเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะ เนี่ยทุกคนดูพุงดิ อ่ะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยทุกคนดูพุงดิเห็นไหม จะว่าใครจะว่าไหนก็ใครจะว่าไหนอ้วนอะไรแต่นี่คือมันอ้วนแบบ อะไรมันใหญ่หมดแล้วอะแล้วก็ดูตัวไหนดิเห็นปะตัวนี้มันบวมเห็นไหมเนี่ย เห็นปะตัวนี้มันบวมมากๆเลยนะ คือ อย่างเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเนี้ยตัวเล็กนะเมื่อก่อนตัวเล็กนิดเดียวเอง แต่คือดูตัวตอนนี้ดิเนี่ย ดูดิเห็นไหม ดูดิดูตัวตอนนี้ดิเหมือนคนท้องอะทุกคนดูดิเห็นปะเนี่ยตรงที่มือนายจับเนี่ย เห็นไหมมันเหมือนคนท้องเลยมีคนถามเลยว่าท้องเหรอโอ้โหทุกคนเอ้ย เนี่ยแหละ